91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
919 ทันโรคกับแพทยสภาวันนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์จงตระกูลค่ะ คุณหมอเป็นกรรมการแพทยสภานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง <laughs> เครื่องมือไม่ยอมทำงาน คุณหมอเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์จงตระกูล คุณหมอเป็นกรรมการแพทยสภา และประธานคณะทำงาน สร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล หรือว่าสยสนะคะสวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ้มและท่านผู้ฟังทุกท่านเลยครับ
ค่ะเราจะเจอกันทุกวันอังคารสุดท้ายของเดือนนะคะ
ครับ
ค่ะซึ่งวันนี้คุณหมอจะ
วันนี้
มาให้ความรู้เรื่องของ การใช้ยานะพูดถึงยา3ตัวยาคลายเส้นยาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้อักเสบเนี่ยดูเหมือน มันใกล้เคียงกันไหมฮะคุณหมอ
ก็เราใช้สับสนมากก็เลยจะมาคุยกันวันนี้แหละ
ค่ะ
สมมุติว่าคุณปุ้มไปเดินแล้วก็พลาดเท้าแพลงเจ็บ
อืม
นะหรือไปออกกำลังแล้วก็ไปเจ็บที่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ย สมมุติว่าจะรับยานะ
ค่ะ
จะพูดคำว่าอะไรเวลาไปหาหมอเนี่ย จะใช้คำว่าอะไร อยากได้ยา
ก็ยาแก้ปวด
โอเค แล้วจะใช้คำว่ายาคลายเส้นไหม
คงจะไม่ใช้เพราะเราไม่ทราบว่า เส้นเรา ต้องใช้หรือเปล่าคือไม่ทราบไง อาจจะไปเล่าอาการให้คุณหมอฟังว่าเนี่ยมีอาการแบบนี้ล่ะค่ะแล้วก็สิ่งที่อยากได้ก็คือยาแก้ปวดอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคำว่ายาคลายกล้ามเนื้อล่ะจะบอกหมอไหมวันนี้อยากได้ยาคลายกล้ามเนื้อด้วย
คือเคยบอกหมอกรณีที่นอนตกหมอนอะไรเงี้ย
โอเค นะ
<laughs>
คำหนึ่งใช่ไหม มันก็คงจะอักเสบนะหมอตรงนี้มันเจ็บเนี่ยเอายาแก้อักเสบให้กินหน่อยสิอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ อืม
ก็คือว่าพวกนี้มันก็ใช้ปนเปกันไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันมีความหมายที่จริงๆก็เหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างแล้วก็ถ้าใช้ผิดๆหรือว่า ไปเข้าใจผิดเนี่ยมันก็จะใช้แบบว่าไม่สมเหตุผลไง
ค่ะ
วันนี้เราลองมา ฟังเบื้องต้นก่อนนะ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้ตอนแรกเราพูดถูกเลยนะเมื่อเราปวด ถ้าเราจะขอหมอเนี่ยเราก็ขอยาแก้ปวด
อืม
อันเนี้ยตรงประเด็นเป้งเลย แล้วยาแก้ปวดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆนะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก็คือยาแก้ปวดธรรมดาธรรมดานะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า simple
ค่ะ
analgesic มันแปลว่ายาแก้ปวดไง simple ก็แปลว่าธรรมดาก็ปวดทั่วๆไปนั่นแหละนะ ตัวนี้ก็คือให้เดาเลย พาราเซตามอล
อืมยาประจำบ้านเลยนะคะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าใครเจ็บปวดนะก็นึกถึงพาราเซตามอล
อืม
ที่เป็นยา ที่เรียกว่า simple เนี่ย เป็นอันดับแรกทำไมเขาถึงแนะนำพาราเซตามอลเป็นยาอันดับแรกเพราะหนึ่งมันออกฤทธิ์ได้จริงๆนะ
ค่ะ
เวลาเราเจ็บกล้ามเนื้อเราสมมติว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยแล้วก็
อืม
หัวปวดเมื่อยมากเลยก็พาราเซตามอลกินก็หายจริงๆนะ
ค่ะ
ปวดกล้ามเนื้อปวดเข่าปวดฟันปวดจีปาถะส่วนใหญ่ก็กินพาราเซตามอลก็บรรเทาอาการได้ทั้งสิ้นนั่นข้อแรกมันมีประโยชน์จริงมันลดการปวดได้จริง
ค่ะ
แต่มันไม่กินให้ถูกขนาดนะเดี๋ยวเราค่อยพูดกัน
อา ค่ะ
สอง มันมีอันตรายน้อยกว่ายาที่กำลังจะพูดต่อไป
อืม
อันตรายของมันเนี่ยแทบจะไม่ต้องกังวลเลยยกเว้นเมื่อเราไปกินเกินขนาด
อืม
เดี๋ยวเราไปพูดเรื่องขนาดยาในอนาคตนะ อันดับถัดไป ก็จะเป็นยา แก้ปวด ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ซึ่งมันจะมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบด้วย
ค่ะ
ยาพวกนี้ก็จะเรียกว่ายาต้านการอักเสบชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ชื่อมันยาวมากเลยนะแต่พอมาแปลเป็นคำย่อเนี่ยเราก็จะเรียกมันว่า
อืม ค่ะ
NSAID
อืม
เคยได้ยินไหมล่ะคำนี้ N
คุ้นเลยค่ะ
คุณเลยอยากให้คำนี้เป็นคำสามัญประจำบ้านนะสำหรับประชาชนให้จำคำว่า NSAID ไว้นะครับว่ายาตัวนี้
ค่ะ
ก็เป็นยาแก้ปวดที่ดีนะบรรเทาปวดได้เหมือนกับพาราเซตามอลแต่มันจะมีฤทธิ์เพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าการเจ็บปวดนั้นนะมีการอักเสบรวมอยู่ด้วย
ค่ะ
ปวดเข่าโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ไม่มีการอักเสบนะเป็นการปวดโดยทั่วๆไป
ค่ะ
นี่พาราเซตามอลช่วยได้ดีเลยแต่ในบางโอกาสคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เขาอาจจะไปเดินเยอะเกินไปในบางโอกาสอาจจะไปทำโน่นทำนี่ไปยกของไปอุ้มหลานไปทำอะไรก็ตามที่มันมีน้ำหนักกดที่เข่าแล้วทำให้มันเกิดการอักเสบขึ้นในช่วงเวลานั้น การอักเสบคืออะไรมันก็จะมีอาการปวดบวมแดงขึ้นที่จุดนั้น
อืมค่ะ
ถ้าอย่างนี้ยา NSAID ซึ่งมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบก็จะออกฤทธิ์ได้ดีในกรณีเหล่านี้นะครับก็เป็นตัวนี้อันนี้
อืม
ประชาชนก็จะบอกเฮ้ยงั้นก็ข้ามพาราไปเลยกิน NSAID ทุกครั้งไม่ดีเหรอ
อาได้ไหมคะ
อักเสบก็กินกินไปเหอะ ไม่ได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่า NSAID มีพิษเยอะเลย นะหนึ่งก็ทำให้เกิดเลือดออกในทางเดินอาหาร สองทำให้ไตวายไตเสื่อม สามให้ความดันเลือดสูงขึ้น สี่ถ้าใครหัวใจล้มเหลวก็อาการจะหนักเลย
อืม
ถ้าใครเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองอาการกำเริบได้หรือเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นได้ดังนั้น
ค่ะ
NSAID เนี่ยจึงไม่ใช่ยาที่เราควรนึกถึงเป็นอันดับแรก
อืมคุณหมอแล้วถ้าเกิดว่าเราเดินแล้วเท้าแพลงอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีอาการบวมแต่มันปวดเนี่ยอันนี้นี่ถือว่าอักเสบหรือเปล่าคะ
มันก็มีการอักเสบเกิดขึ้นเมื่อมีการบาดเจ็บแต่การอักเสบเนี่ยถ้ามันอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ก็ไม่ได้พูดนะพาราเซตามอลมันก็มีฤทธิ์การลดการอักเสบเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
แต่ฤทธิ์มันเนี่ยไม่ได้ดีเท่ากับเจ้า NSAID ดังนั้น
อืม
แต่ว่าถ้ามีการอักเสบปุ๊บจะต้องกิน NSAID เสมออันนี้ไม่ใช่
อืมค่ะ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้บวมแดงก็แค่เจ็บก็พาราเซตามอลแต่ ก่อนพาราเซตามอลนะ ทันทีที่เกิดเหตุการณ์นะครับเอาความเย็นประคบโปะลงไปเลย ตรงจุดนั้นจะหายเร็วมาก
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือ <coughs> การช่วยตัวเองในอันดับแรกเลยสมมติเล่นกีฬาอยู่มีปัญหาว่าหยุดหยุดเลยแล้วก็ไปเอาน้ำแข็งมาประคบนะครับอาการปวดก็จะเบานะครับแล้วก็ยกขาสูงนะครับแล้วก็พักมันนะครับแล้วก็อาจจะเอาถ้ามันบวมนะเอาผ้ายืดพันอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ก็ช่วยบรรเทาเบื้องต้นได้สรุปว่าพาแพงก็พาราเซตามอลก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะอาจจะเริ่มจากพาราก่อนแล้วถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นอะไรยังไงเนี่ยค่อยขยับขั้นไปเป็นยา NSAID อันนี้ได้ไหมคะ
อันนี้แหละจะให้เกรด A กับนักเรียนปุ้มเลย
นาน
เราเรียกว่าเป็นการใช้ยาอย่างเป็นขั้นตอน
<laughs> ค่ะ
ถูกต้องเป้งเลย
อืม
ใช้ยาที่ปลอดภัยก่อน แล้วถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ดีขึ้นค่อยขยับไปรับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็คือเรื่อง NSAID นั่นเองตอนนี้เจ้า NSAID ที่ว่านี้มันก็มีปัญหาขึ้นมาทันทีคือประชาชนบางคนเนี่ยก็จะไปบอก จะพูดกับเภสัชที่ร้านขายยา หรือพูดกับหมอก็ตามทีนะ
อืมค่ะ
หมอขอยาคลายเส้นหน่อย หมอ ขอยาแก้อักเสบหน่อยเพราะว่ามันเจ็บ
อืม
ตรงจุดเนี้ย
ค่ะ
มันบวมๆอักเสบนะ ก็จะเจอ NSAID ทันทีเลย ถ้าพูดสองคำนี้นะขอยาคลายเส้น ขอยาที่แก้ปวดลดอักเสบเนี่ยเจอ NSAID ทันทีเลย ดังนั้น
ยาคลายเส้นยาคลายเส้นก็เป็นยา NSAID ด้วยเหรอคะ
ในความหมายของประชาชนน่ะจะเรียกว่าคลายเส้นแต่จริงๆคำนี้มันไม่มีในความหมายทางการแพทย์อ่ะมันไม่มี
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่เป็นคำที่เราพูดกันว่าคลายเส้นคลายเส้นก็แปลว่าก็ฉันเจ็บฉันตึงตรงนี้ไงฉันปวด
อาๆค่ะ
แต่นี้เมื่อพูดคำพวกนี้ก็จะได้1 NSAID หรือกำลังจะไปยาหมวดที่3แล้วนะ
อืม
หรือยาคลายกล้ามเนื้อ
อืม
มันเป็นยาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งใช้บรรเทาการเจ็บปวดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ได้ ซึ่งเราเรียกมันว่ายาคลายกล้ามเนื้อนะครับ ยากลุ่มนี้เป็นยาซึ่งใช้เป็นยาเสริม เมื่อใช้พาราเซตามอลแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ
เมื่อร่วมกับการประคบการพักแล้วยังไม่ดีขึ้นเขาก็ขึ้นทะเบียนว่าก็ลองเอายาตัวนี้ไปใช้สิเรียกว่า
อืม
ยาคลายกล้ามเนื้อนะครับ
อืมค่ะ
ก็ไม่ใช่ยาจำเป็นว่าทุกครั้งที่มีอาการเจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้จะต้องใช้ยาคลายกล้ามเนื้อซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหาอีกข้อหนึ่งของประเทศในเรื่องยาคลายกล้ามเนื้อก็คือ มันไม่อยู่เดี่ยวๆไง
ค่ะ
คือยาเดี่ยวๆเนี่ยก็มีแต่ประชาชนไม่ค่อยเจอหรอกจะไปเจอยา
อืม
ผสมยาคลายกล้ามเนื้อกับยาพาราเซตามอลในเม็ดเดียวกัน
อืมค่ะ
ถ้า ชื่อยานี้ออกไปเนี่ยเรียกว่าคนทั้งประเทศอ่ะเคยได้ยินและอาจจะเคยใช้ด้วยก็เลยกลายเป็นว่าเจ็บปวดทีไรก็เจอยาคลายกล้ามเนื้อทุกทีเพราะอายุแค่นี้มากินที่มียาคลายกล้ามเนื้อปนกับพาราแต่เราก็บอกแล้วว่าพาราอย่างเดียวก็หายไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ไม่ต้องเอายาคลายกล้ามเนื้อมาผสมก็ได้ในเม็ดเดียวกันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นประชาชนเวลาไปรับยานะครับก็ให้ดูว่าจริงๆเราต้องการแค่พารา
ค่ะ
ก็จงเอาแต่พาราอย่าเอายาผสมในเมื่อเราไม่ได้ลองเลยว่าพาราอย่างเดียวมันดีขึ้นไหม
อืม ค่ะ
เวลาพูดแบบนี้ก็ต้องพูดประเด็นการใช้ยาสมเหตุผลว่าแล้วทำไมมันบอกว่าอย่าไปกินมันนะก็เหมือนเอ็นไซม์ไม่จำได้เวลาถ้าสอบเนี่ยจำได้ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
เลือดออกความดันขึ้นหลอดเลือดหัวใจตาย คราวนี้มาคลายกล้ามเนื้อก็มันมีผลเสียหลายประการนะ
อื มค่ะ
ที่ออกโทรทัศน์ไปหลายรายการเนี่ยนะก็คือทำให้สมองเสื่อมที่นี่เราก็เคยมาพูดนะ
ค่ะ
ยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยโดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะครับถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็นำไปสู่ภาวะสมองเสื่อมได้มีผล
อืม
หลายประการ ปากแห้งคอแห้ง ปัสสาวะไม่ออกท้องผูกตัวร้อนหัวใจเต้นเร็วเป็นต้น
ค่ะ
หลายประการ ดังนั้นไม่จำเป็นก็อย่าไปกินไง
อืม
พาราเซตามอลนี่ไม่มีทั้งหมดเลยที่พูดไป
ค่ะ
ว่ามีฤทธิ์ทำให้เลือดออกในทางเดินอาหารสมองเสื่อมไม่มีเลยดังนั้นมันก็ต้องเริ่มจากยาที่ปลอดภัยที่สุดก่อน
อืม
วันนี้แหละ แยกให้ออกนะ
ค่ะ
เราต้องการยาแก้ปวด ยาแก้ปวดประกอบด้วยพาราเซตามอล
ค่ะ
ประกอบด้วย NSAID ประกอบด้วยยาคลายกล้ามเนื้อ ใช้ยาเป็นขั้นตอนเริ่มจากยาที่ปลอดภัยที่สุดก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่ดีขึ้นจึงเสริมยาถัดไปทีนี้การเสริมยาถัดไปเนี่ยทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะเป็นคุณหมอเป็นคนบอกว่าเราพร้อมจะใช้ยาลำดับถัดไปหรือยังเพราะว่า
อืม
คุณหมอก็ต้องซักคุณเคยเป็นโรคกระเพาะไหมอ่ะหมอเลือกไปดูความดันคุณสูงอยู่หรือเปล่าเอ๊ะคุณกินแอสไพรินเม็ดเล็กๆอยู่คุณต้องเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหมอสั่งยาไม่ได้หรอกอุ้ยขั้นตอนยาวเลยกว่าหมอจะสั่ง NSAID
ค่ะ
พอหมอจะสั่งยาคลายกล้ามเนื้อหมอก็ต้องไปดูประเด็นพวกนั้นอ่ะเอ๊ะคุณมีความจำเสื่อมอยู่หรือเปล่าเนี่ยคุณ
อืม
นี่นั่นฉี่ไม่ค่อยออกต่อมลูกหมากก็โตอยู่นะเนี่ย
ค่ะ
รวมทั้งเป็นต้อหินเขาก็ห้ามใช้ เขาก็ต้องดูละเอียดก่อนจะสั่งก็เลยมาเตือนประชาชนว่า ประชาชนก็คงจะคิดว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆฉันช่วยตัวเองก็ได้
ค่ะ
นะฉันจะกินยาตัวนี้แหละตัวนี้แหละ อันนี้ได้แต่ต้องมีความรู้โดยประมาณ
ค่ะ อา
ว่ามันจะเกิดปัญหาอันตรายอะไรกับเราหรือไม่ด้วยครับ
อืมคุณหมอแล้วถ้ายาคลายกล้ามเนื้อกับยา NSAID เนี่ย มันเป็นเริ่มจากพาราแล้วถ้าพาราไม่หายเนี่ยมันจะไปทางไหนดีคะยาคลายกล้ามเนื้อหรือว่ายา แก้อักเสบ
ครับตรงนี้ให้เข้าใจไว้ก่อนนะ ถ้าพูดประโยคนี้ประชาชนจะมีความงงนิดๆละตั้งใจฟังให้ดี
ค่ะ
ยาคลายกล้ามเนื้อที่ผสมอยู่กับยาแก้ปวด ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยยาแก้ปวดที่ผสมเนี่ยบางทีก็ผสมกับแอสไพรินก็มีนะไม่ได้ผสมกับพารา
อืม
แอสไพรินก็เป็น NSAID ชนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
เขาเขียนไว้ที่ฉลากยาเลยนะว่า ยานี้ไม่มีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อ
อืม
ทั้งที่ชื่อยามันเป็นยาคลายกล้ามเนื้อก็ตาม
ค่ะ
อ่ะงงไหมล่ะ
งงค่ะ <chuckles>
ความหมายก็คือว่ายาคลายกล้ามเนื้อทางการแพทย์เนี่ย เขาเอามาใช้เฉพาะในกรณีของกล้ามเนื้อหดเกร็งอย่างรุนแรงเช่นบางคนเป็นโรคสมองเสื่อมตั้งแต่เด็กเลยนะ
ค่ะ
แล้วกล้ามเนื้อเขาเกร็งแบบกำมือแน่นเลยเงี้ยเป็นต้นแล้วแขนเขาเนี่ยหมอจะต้องเอามือง้างอ่ะเพราะว่ามันเกร็งมากเป็นต้นอย่างนี้แหละคือที่ใช้ของยาคลายกล้ามเนื้อที่มีฤทธิ์แรงๆเลย
อืม ค่ะ อืม
ที่จะไป แต่เจ้ายาคลายกล้ามเนื้ออ่อนๆพวกนี้ มันไม่ได้มีฤทธิ์คลายแบบนั้นได้เลยมันทำไม่ได้เลยเพราะถึงผมบอกมันไม่ได้มีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อจริงหรอกแต่จริงๆมันมีฤทธิ์บรรเทาปวดปนอยู่
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็เหมือนเรากำลังใช้ยาแก้ปวดตัวที่สองนั่นแหละ
ค่ะ
บวกเข้าไปกับพาราเซตามอลนี่ถ้าถามว่าแล้วเราจะไปทิศทางไหนนะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่คุณหมอจะต้องคิดเป็นคนๆไปว่า
ค่ะ
คุณมีข้อห้ามใช้ NSAID หรือเปล่า ถ้ามีข้อห้ามหมอก็สั่ง
อืม
NSAID ไม่ได้
ค่ะ
คุณมีข้อห้ามใช้ยาคลายกล้ามเนื้อหรือเปล่าถ้ามีข้อห้ามใช้หมอก็สั่งไม่ได้แล้วหมอก็จะดูเป็นคนๆไปอะ
ค่ะ
ว่าควรจะใช้ยากลุ่มใดดีแต่ จริงๆแล้วอะยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ได้อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ ดัง
อืม
ประชาชนโดยทั่วไป ถ้าไปรับยาจากสถานพยาบาลของรัฐนะครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้รับยาคลายกล้ามเนื้อเพราะมันไม่ใช่ยาในบัญชียาหลักแห่งชาติโรงพยาบาลเขาก็ไม่ใส่ยานี้ไว้ในรายการยาของโรงพยาบาลเป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเราปวดไม่ว่าจะเท้าแพลงหรือว่าจะปวดแบบออฟฟิศซินโดรมหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเริ่มต้นกับยาพาราก่อนแล้วถ้าเกิดว่าพาราเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยก่อนที่เราจะขยับเป็นยาตัวอื่นเนี่ยควรจะไปพบแพทย์อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไปปรึกษาถูกต้องเลยครับไปปรึกษาว่าควรจะใช้เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เพราะการปวดบางอย่างเนี่ยมันเป็นการปวดที่มันจะยืดเยื้อ การตัดสินใจใช้ไปแล้วมันได้ผลเนี่ยโดยที่เราไม่รู้อันตรายแล้วเราก็ใช้ไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นโรคยืดเยื้อใช่ไหม
อืม ค่ะ
อันตรายก็จะสะสมสะสมอย่างเช่นกรณีของยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยศึกษาที่ฟินแลนด์ในคน 200,000 กว่าคนนะถ้าใช้นับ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 ไปเนี่ยประมาณ101วันคือเขาบอกว่าเกิน100วันเขาบอก101วัน
ค่ะ
จะมีความเสี่ยงของสมองเสื่อมเพิ่มขึ้น 19%
โอ
อย่าง
้
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้มันยืดเยื้อยืดเยื้อยืดเยื้อผลเสียมันก็จะตามมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าเรามีความรู้ก็โอเค
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีหรือมีกับห้องกับแห้งอ่ะ ก็เป็นหน้าที่ของหมอไง ไปปรึกษาหมอนะครับ
ค่ะ อืมคุณหมอแล้วถ้าจะพูดถึงเรื่องยาพาราเนี่ยก็ถือว่าเป็นยาที่ปลอดภัยแต่ว่าต้องกินให้ถูกขนาดอย่างที่คุณหมอพูดไว้นะคะแต่คราวนี้เนี่ยพาราเนี่ยมันกินป้องกันก่อนได้ไหมคะ
ไม่ควรไม่จำเป็นไม่ต้องทำนะครับ
อืม
แก้ปวดกินเมื่อเริ่มมีอาการแล้วแล้วก็เริ่มตอนที่มันตังหงิดตังหงิดนั่นแหละจะดีที่
อืมไม่แต่จำได้ตอนที่เราไปฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือโควิดก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าฉีดยาแล้วกินพารากันไว้ก่อนอันนี้ก็แปลว่าไม่ควรถูกไหมคะ
นั่นเป็นคำแนะนำที่ผิดนะครับที่ผิด
อืม
ต้องก็คือว่าหนึ่งการฉีดวัคซีนมิได้จะเกิดไข้ในคนทุกคนมิได้เกิดในคนทุกคนดังนั้นบอกให้100
ค่ะ
คนกินไปเลยก็มีอาจจะมีตั้งหลายสิบคนที่กินโดยไม่เห็นต้องกินเลยอ่ะ
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือเมื่อเริ่มมีอาการค่อยกินก็ได้นะมันไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินอะไรขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ต้องกินกันไว้ก่อนอันนี้พูดถูกเลยอย่างคุณพ่อคุณแม่พาลูกไปฉีดวัคซีนแล้วบอกฉีดปุ๊บกินพาราปั๊บเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นนะครับกลับไปดูเหตุดูผลว่าจำเป็นต้องกินหรือเปล่าแล้วค่อยกินแต่นี้เรามาพูดเรื่องขนาดยานิดหนึ่งเพราะบางคนบอกอุ้ยพาราละหมอไม่จริงหรอกกินแล้วไม่หายเลย
อืม ค่ะ
อ่ะ ก็กินไม่ถูกขนาดเนาะ
ค่ะ
การถูกขนาดในที่นี้ก็คือถ้ากินน้อยไปมันไม่ออกฤทธิ์นะ
อืม
ถ้ากินมากไปมันก็เป็นพิษไง
ค่ะ
ตอนนี้ใครมีกระดาษหรือใครจำแม่นก็จำเลยนะ
ค่ะเตรียมกระดาษไว้จดแล้วค่ะ เตรียมเลคเชอร์ <chuckles>
10 ถึง 15 มิลลิกรัมต่อกิโลต่อครั้งกิโลหมายถึงน้ำหนักตัวของเราไง
ค่ะ ค่ะ
เอาจำ10กับ15ไว้นะ ถ้าหากเราหนัก50กิโลใช่ไหม
ค่ะ
เอา10ไปคูณก็ได้500นี่แหละคือขนาดยาพาราเซตามอลของเรา1เม็ดมี500มิลลิกรัมแล้วก็กิน1เม็ดไง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะเอา15ไปคูณนะมันก็คืออีกครึ่งหนึ่งของ500อ่ะ
อืม
ก็คือ750ไงล่ะ
ค่ะ
สรุปว่าคนหนัก50กิโลนะกินเม็ดหนึ่งก็ได้กินเม็ดครึ่งก็ได้ดังนั้นถ้าหากเราเคยกินเม็ดหนึ่งไม่หายก็กินเม็ดครึ่งสิ
อื
เป็นต้น
ม
ในทางกลับกันนะ
ค่ะ
ที่บอกว่ากินมากไปเป็นพิษอ่ะ ถ้าหากเราหนักแค่40กว่ากิโล50กิโลอ่ะขนาดสูงสุดมัน750ใช่ไหม
ค่ะ
เราตั้งไปกิน2เม็ดอ่ะ2เม็ดมัน1,000นี่
อืมค่ะ
เกินอันนี้เกินแหละเกินนะ
แล้วต้องแบ่งยังไงอะคะ
แล้ว ก็มันมีเส้นแบ่งพาราเซตามอลทุกยี่ห้อในประเทศไทยมีเส้นแบ่ง ต้องถามตัวเองว่าเขาทำเส้นแบ่งมาทำไมอ่ะ
ไม่สมมติว่าอย่างปุ้มเนี่ยหนัก48กิโลปุ้มก็ต้องกิน480ใช่ไหมคะ
ปัดเอาอันนี้
ไม่ละยามัน500แล้วเราตัดไงอะ
เราปัด เข้าใจคือเราปัดเอาไม่ต้องเป๊ะอ่ะ
อ๋อ <chuckles> ปัดขึ้นหรือปัดลง <chuckles>
ก็ 480 ปัด ใกล้ ปัดให้มันใกล้ๆอ่ะ
ค่ะ
480มันก็ปัดขึ้นเป็น500มันก็ไม่เดือดร้อนอะไรคือเดือดร้อนนี่ที่เรากินเกินไปเยอะๆไง
อืม
นะ ควรจะกิน1เม็ดเรากิน2เม็ดนี่มันเกินไป 100% เลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใช้ปัดเอาใกล้ๆใกล้เคียง48คูณไปนี่เลยบอกน้ำหนักตัวเองออกอากาศไปเลยใช่ไหมเนี่ย
บอกได้ค่ะแต่อายุบอกไม่ได้ค่ะ <chuckles> น้ำหนักบอกได้ <chuckles>
หนึ่งก็48นะกิน1เม็ดมากที่สุดก็เม็ดครึ่งอย่ากิน2เม็ดนะอันนี้คือคนตัวเล็กื
อ ม
ในทางกลับกันเราตัวใหญ่ไง
ค่ะ
เรา75กิโลเนี่ยเอา10ไปคูณมันก็750แล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วไปกินเม็ดเดียวมันก็ไม่ค่อยได้ผลน่ะ ก็มี
อืม
คนบอกกินไม่หายหรอกหมอเพราะไปฟังมาจากไหนก็ไม่รู้ทั่วประเทศเลยนะไปจำกันว่าพาราเม็ดเดียวพาราเม็ดเดียวไม่ใช่พาราเป็นไปตามน้ำหนักตัว
ค่ะ อื
แค่
ม
75ก็750แล้วใช่ไหม
ค่ะ
750ก็ต้องกินกี่เม็ดดีล่ะ
นั่นน่ะสิเม็ดครึ่ง
เอ้า ถูกก็ต้องกินเม็ดครึ่งแต่นี้ถ้าเอา15ไปคูณนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเกิน 1,000 แหละสรุปว่า70กิโลคูณ15เนี่ยเกิน 1,000 เราใช้
ค่ะ
1,000 เป็นตัวตั้งว่าไม่ว่าคุณจะหนักเท่าไหร่ก็ตามคุณก็กินได้มากที่สุดคือ 1,000 มิลลิกรัมคือ2เม็ด
อื
ไม่
ม
แบบชั้น100กิโลเอา15ไปคูณได้ 1,500 ก็กินมาเม็ดไม่ได้ขนาดยาสูงสุดของพาราเซตามอลคือ2เม็ดคือ
ค่ะ
1,000 เท่านั้นนะครับ
อาค่ะ
นะ 15คูณเท่าไหร่ก็2เม็ดก็แล้วกัน
ค่ะ
แต่ถ้าบอกไม่เอาอะขอกินเม็ดครึ่งก็เม็ดครึ่งก็ได้นะครับก็
ค่ะอืม
แม่
คุณหมอแล้วมันควรทานติดต่อกันได้กี่วันล่ะคะ
ฉลากยาโรงพยาบาลเขามักจะเขียนนะอย่าไปกินติดต่อกันเกิน5วัน
อา
ในวงโดยไม่ปรึกษาแพทย์นะ
ค่ะ
มันมีเหตุผลอยู่เช่นว่าสมมุติว่ากินเพราะเรามีไข้แล้วเราก็ปล่อยให้มันมีไข้ไปเรื่อยๆ3วัน4วัน5วันแล้วค่อยไปหาหมอมันช้าไปไหมล่ะเกิดเป็นไข้เลือดออกเป็นโน่นเป็นนี่ไงเขาก็เลยบอกว่าถ้ามันเป็นอะไรที่ยืดเยื้อกินแล้วไข้ก็ไม่ลดปวดก็ไม่บรรเทาก็ไปหาหมอเถอะ
ค่ะ
ความหมายเป็นแบบนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้ากินเกิน5วันแล้วมันจะเป็นอันตรายเป็นพิษต่อตับมันก็ไม่ใช่นะถ้าหาก
อืม
ยาถูกขนาดเนี่ยพิษต่อตับมันก็ไม่เกิดนะครับอย่างหมอเนี่ยรักษาคนไข้ปวดเข่าอายุมาก ให้เขากินมานี่รักษากับหมอมาตั้งหลายปีแล้วนะแต่ไม่ได้แปลว่ากินทุกวันนะก็กินตามเป็นที่หมอกำหนดเนี่ยแหละก็ไม่มีใครเป็นอะไรเพราะว่าเราใช้ยาถูกขนาด
ค่ะ ค่ะ
ใช้ยาที่เมื่อจำเป็นต้องใช้เท่านั้นไม่ได้กินไปเรื่อยๆทุกๆวันอะไรเงี้ยนะครับ
อืมค่ะแหมน่าจะได้เวลาใกล้หมดคุณหมอแต่มีคำถามหนึ่งคือมันมียาบางชนิดที่มันจะเขียนบอกว่าห้ามกิน พร้อมนมหรือหลังนมหรือใกล้นมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งยาบางชนิดที่เขาไม่ได้เขียนบอกเนี่ยแปลว่าเรากินใกล้นมได้หรือเปล่าคะ
ใช่ยาพวกนั้นมักจะเป็นยาปฏิชีวนะถ้ากินร่วมกับนมเนี่ยมันจะไปจับตัวกับนมแล้วมันไม่ดูดซึม
ค่ะ
ในทางกลับกันนะเจ้า NSAID เนี่ยบางทีเขาจะเขียนที่ฉลากยาบอกหนึ่งเขามักจะเขียนว่าให้กินหลังอาหารทันที
ค่ะ
ดังนั้นใครไม่รู้จัก NSAID ถ้าเห็นประโยคนี้ก็นึกว่ามันเป็น NSAID แง่เลยนะ
อืมค่ะ
ให้กินหลังอาหารทันทีมันก็บอกให้กินพร้อมอาหารหรือนมอันนี้ก็คือขอให้มันมีอะไรอยู่ในท้องไง
ค่ะ
เพื่อลดการระคายเคืองทางเดินอาหาร ไม่ให้เราคลื่นไส้ในขณะนั้นแต่การกินหลังอาหารของเจ้า NSAID ไม่ได้ป้องกันโรคกระเพาะในระยะยาวนะครับ
อืมค่ะ
ถ้ากิน ไปเรื่อยๆมันก็ยังเป็นโรคกระเพาะทำให้เลือดออกในทางเดินอาหารได้อยู่ดีนะครับ
อืมนะคะมีคำถามจากคุณสนองอุ้ยเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะบอกว่าอายุ50ปีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะมีอาการปวดรองช้ำบางครั้งปวดจะเดินไม่ได้เดินแล้วมีอาการปวดจี๊ดไปซื้อยาที่ร้านขายยาค่ะ ได้ยายี่ห้อไดฟิลีนกล่องสีแดงเป็นยาคลายกล้ามเนื้อว่าอย่างนั้นนะคะพอทานแล้วเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นหายเจ็บแต่พอไม่ทานก็กลับมาเจ็บอีกก็อยากจะถามว่ายาตัวนี้เนี่ยทานบ่อยจะมีอันตรายไหมคะแต่เภสัชบอกว่าห้ามทานคู่กับพาราเหรอฮะ
ที่พูด เดี๋ยวอธิบายให้ฟังไม่รู้มีเวลา1 นาทีบ้างนะ
ค่ะ
ก็คือว่าเวลาเขาพูดเมื่อกี้เขาบอกเป็นยาคลายกล้ามเนื้ออันนี้ผิดเลยนะ
ค่ะ
เพราะไดฟิลีนเนี่ยคือ NSAID นะครับ
อืม
มันคือไดโคลฟีแนกมันเป็น NSAID มันไม่ใช่ยาคลายกล้ามเนื้อถึงบอกว่าวันนี้คำพวกนี้พูดสับสนกันไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ข้อที่2กินคู่กับพาราไม่จริงถ้าจำเป็นก็กินคู่ได้แต่อันนี้
อืม
ตัดสินใจนะครับข้อที่3ถามว่าระยะยาวเป็นไงอ่ะทวนใหม่เลยนะระยะยาวนะ
ค่ะ
เป็นแผลในกระเพาะอาเจียนเป็นเลือด
อืม
ความดันสูงขึ้นหัวใจล้มเหลวได้หลอดเลือดตีบตันได้ตีบตันที่สมองเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตีบตันที่กล้ามเนื้อหัวใจก็เจ็บหัวใจนะครับที่เรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตาย
ค่ะ
เป็นต้นกับไตวายด้วยนี่คือระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดไปแล้วถ้าเป็นโรคที่มันเป็นเรื้อรังไม่ควรใช้
อืม
NSAID ด้วยตนเอง
ค่ะ
คำว่าตนเองก็แปลว่าไปรับยาที่ร้านยาเนี่ยนะ
อืม
เป็น จะต้องไปหาหมอเพื่อให้หมอบอกว่าจะทำยังไงกันดีกับเจ้ารองช้ำซึ่งมันจะเป็นอยู่นานมากนะครับ
อื
นานมากแปลว่าถ้าเราไปกินมันก็ต้องกินเรื่อยๆมันก็นำไปสู่ผลเสียของ
ม
NSAID ที่พูดไปเมื่อกี้
ค่ะ คุณหมอขา
นั่นแหละก็
อ่าค่ะ
ฟังอ่ะ ก็คือบอกว่านำไปสู่ผลเสียเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วหลายรอบอะว่า
ค่ะ
NSAID มีผลเสียอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะไปเช็คดูนะว่าเราเนี่ยมีข้อห้ามหรือเปล่ามีอันตรายอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นก็ไปปรึกษาคุณหมอเลยว่าจะเอายังไงกันดีครับการปวดนี้จะแก้ยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับแน่นอนว่ากินแล้วมันดีขึ้นนะใช่
ถ้างั้น ค่ะ
แต่มันดีขึ้นชั่วคราวไง
ค่ะแนะนำคุณสนองไปพบคุณหมอดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะคะแหมคุณหมอเสียดายเวลาหมดแล้ววันนี้นะคะกว่าจะเจอกันอีกครั้งนึงตั้งเดือนนึงแน่
ครับ
<laughs> นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะนะคะจะคุยคุณหมอจะมีเรื่องอะไรมาฝากเดี๋ยวติดตามนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์จงตระกูลขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดูเหมือนสัญญาณไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่เนาะวันนี้นะคะ919ทันโรคค่ะเดี๋ยววันอังคารหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ใหม่นะคะ
91 ก้าวทันโรคกับแพทยสภา
ถนน